รักครั้งแรกนั้นไม่เคยที่จะสมหวังเสมอทำไมมันเป็นเช่นนั้น เวลาเราจะซื้อรถ คุณยังต้องรู้วิธีการที่จะเลือกรถแบบไหน รถสีอะไร รุ่นไหนเรายังเลือกรถ และเราก็ยังรู้วิธีในการที่จะขับรถ ต้องเติมลมมามากต้อง maintain มันบ้าง คือคร่าวๆต่อให้คุณไม่ใช่ mechanic แต่คุณก็ยังพอรู้คร่าวๆ ซื้อบ้านคุณก็ยังต้องเลือกไอ้สิ่งที่ผมยกตัวอย่างมา โดยส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันเป็นสิ่งที่คุณอยู่กับมันนะเพียงแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งในชีวิตจริงไม่จริง เรายังเรียนรู้ในการที่จะเลือกพอมาถึงเรื่องความสัมพันธ์ คุณได้ตระหนักอะไรไหมมีใครก่อนจะแต่งงานก่อนจะมีแฟนคนแรก มีใครเคยเข้าคอร์ส relationship ไหมครับเอาจริง ๆ มีใครรู้วิธีในการที่จะเลือกคู่ครองไหมเอาจริง ๆ นอกจากที่ว่าฉันต้องการผิวขาวๆหน้าตาตี๋ๆคุณอาจจะมีรูปร่างหน้าตาที่คุณชอบนั่นแม่งโคตรผิวเผินน่ะเอาใช่ไม่ใช่ เราไม่เคยได้เรียนรู้ รักครั้งแรก มันเลยไม่มีใครสมหวัง เพราะมันไม่มีใครรู้ความสัมพันธ์ในเชิงชีวิตคู่ถามจริง ๆ ใครคิดว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณเนี่ยไม่มีผลกระทบต่อการทำงาน โดยที่คุณรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามแต่มีผลกระทบ ถ้าคุณดูเบาเมื่อไหร่นะครับ ผมบอกเลย บางคนบอกว่าเนี่ยนะเรื่องชีวิตครอบครัว แยกให้ออกสิ จะแยกออกได้ยังไง งานก็เอากลับไปที่บ้าน และเวลาทะเลาะกับที่บ้าน มันก็กลับความเครียดไปที่งานเอาใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความสัมพันธ์มันเป็นสิ่งที่จริง ๆ แล้ว มนุษย์ทุกคนไม่รู้ไม่ได้ คุณจ่ายราคาแพงมากกว่ารถเป็น 10 คันที่คุณจ่าย ตีเป็นมูลค่าไม่ได้ คือบางคนแบบไม่มีอารมณ์ทำงานก็เพราะว่ามีปัญหาเรื่องความรักจริงไม่จริง มันกระทบทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์คือพื้นที่ที่เข้าไปให้ ไม่ใช่พื้นที่ที่เข้าไปเอา